พระพุทธเจ้าท่านเป็นนักรบท่านสอนในพุทธบริษัทเป็นนักรบเหมือนกันวิธีการท่านไปเที่ยวกรรมาฐานในที่ต่างๆล้วนแต่เป็นวิธีการของนักรบทั้งนั้นไปตามตาตามเขาลำเนาไปคนอยากขายแกนไม่สนใจมันจะข้างหน้าต่งตางๆเข้าสูญญา่แนวกบเพื่อฆ่าวิเลศซึ่งเป็นตัวก่อปวนตัวทำลายจิตใจของสัตว์โลก ไม่มีอะไรที่จะเป็นภัยร้ายแรงเป็นภัยเล็กภัยน้อยภัยใหญ่ภัยโตภัยรอบด้านมีจากจิตที่ทั้งนั้นเลยพิจารณาเต็มสติกําลังความสามารถมองหาไม่เห็นว่าอะไรเป็นภัยต่อสัตว์โลกก็มีกิเลสต่างคนต่างมือเมื่อต่างคนต่างม,มีต่างคนก็ออกมาจ่ายตลาดเลยจ่ายตลาดกิเลสไม่เหมือนจ่ายตลาด ของสดของแห้งที่เรานํามารับทานให้เกิดประโยชน์จาก่ายจ่ายนี้มันร้อนต่างคนต่างมีสากระจายมาลวกรวมมันก็ร้อนอนี่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เป็นนักรบลุมแรกมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าทรงดำเนินมาแล้วได้ผลอย่างไรก็นําวิธีการดําเนินที่ถูกต้องและได้ผลเป็นที่พอกระไทยมาแล้วนั้น มาสั่งสอนสัตว์โลกโดยลำดับลำดับผู้ใดเชื่อฟังตามพระพุทธเจากก้าก็รับชัยชนะผู้ไม่เชื่อฟังก็จมไปเนี่ยท้อถอถอแต่ไปไม่รอดจอดจมผู้ใดเชื่อฟังตามพระพุทธองค์ก็ผ่านพ้นมาได้โดยลำดับลำดับพระพุทธเจ้ามาตรสรุ้แต่ละพระองค์รู้สึกว่าได้ ทำประโยชน์แก่โลกมากมายกายกองจนขนา,านับไม่ได้เลยที่ส,สอนจะโลกให้พ้นไปได้โดยลําดับลําดับในปัจจุบันที่ท่านยังทรงประทชนอยู่ก็มีจํานวนมากมายนอกจากนั้นเขาวาดก็ยังเป็นแนวทางที่ถูกต้องดอีงามท่บาบรรดาผู้นักถือเคารพท่านได้ดำเนินปฏิบัติตาม อย่างพวกเราทั้งหลายดำเนินอยู่เวลานี้เราจะไปเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานนานไปแล้วนั้นเป็นความเข้าใจผิดซึ่งมีฝังใจอยู่แทบทุกคนเราไม่ทราบว่าเป็นความผิดคือถ้าเราว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานนานไปนานแล้วนั้นไปตามการทางสมัยธรรมดาก็ไม่มีความเสียหายแต่สําคัญที่ว่าพระเจ้าปริานิพพานานแล้วเหมือนกับลื้อขนเอา ชาธนาธธร,รมไปด้วยหมดทั้งฝ่ายมากฝ่ายผลยังเหลือตั้งแต่ชื่อคำพีใบรา,านเท่านั้นไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยเป็นลักษณะอย่างนั้นจึงว่าเป็นความผิดถ้าคิดอย่างนั้นก่อนที่พระองค์จะพุทธิพานก็เลยประทานพระวาดไว้กับพระอนท์ตอนที่พระอนุนประทุนถามท่าน พอเมื่อพระองค์ปรินิพพานนานิีผ่านไปแล้วนานเท่าไรมรรคผลนิพพานจะสิ้นเกจสิ้นสมัยหมดเกตหมดสมัยผู้จะมาสาังเราก็ว่าพระนรินท์ท่านรู้สึกว่าท่านท่านรับสั่งเด็กเหมือนกันเป็นลักษณะอย่างนี้พระนรินท์ถามถามาทำไมเพราะว่าทั้งหมดที่เราทาคตมอบไว้แล้วเพื่อมรรคผลนิพพานทั้งนั้นเราไม่ได้เอามรรคผลนิพพานของใครไปทั้งสิ้น นอกจากตัวของเราเองเท่านั้นที่เราทำละเรียบร้อยแล้วอันเป็นสมบัติของเราโดยเฉพาะมีเท่านั้นนอกนั้นไม่มีอะไรบกพร่องของผู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบผู้ปฏิบัติทำทุกคนจะทํายังมีอยู่พระอหันต์มะสิ้นจากโลกอน,นย่าสงสัยนะน,นายนินานนั่นแหละจะเป็นครูเป็นอาจารย์แทนเราจะถากดเมื่อเราไปิพพานไปแล้วนะัง นี่เป็นหลักทั้งผ่าฉะนั้นการปฏิพาน์จึงเป็นเรื่องของพระองค์โดยเฉพาะไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องมรรคผลนิพพานที่พระองค์จะทรงรื้อถอนไปหมดดังด้วยความเข้าใจกันศาส,สนาล่วงไปนานแล้วมรรคผลนิพพานหมดนี่ก็เป็นความเข้าใจผิดศาสนาล่วงไปไหนเข้าวาดมันมีอยู่ทุกบททุกบาทโดยสมบูรณ์ที่ประทานไว้แล้ว ความบกพร่องก็คือผู้ปฏิบัติตามนั้นท่านันเป็นผู้บกพร่องและจะสมบูรณ์ก็คือผู้ปฏิบัติตามอะไรที่บกพร่องเพราะการปฏิพันธ์ของพระธเจ้าไม่ปรากฏนอกจากที่พระองค์ประทานด้วยพระองค์เองเมื่อปฏิพันธ์ไปแล้วก็หมดพุทธภาระในส่วนนั้นหมดไปผู้กิจควรได้รับประโยชน์ ในระยะที่พระองค์ทรงประชนอยู่ก็เป็นนั้นว่าผ่านไปอันนี้เห็นด้วยแต่เพราะว่าที่ทรงสั่งสอนไม่แล้วเพื่อมรรคผลิพานโดยตรงนั้นไม่มีอะไรสงสัยในเบื้องต้นก็นได้พูดถึงเรื่องนักรบพระพุทธเจ้าเป็นนักรบท่านเอกท่านเยี่ยมไม่มีใครบอกทางไม่มีคนมุบายวิธีที่จะรบ กับกิเลสอาสวะทั้งหมดไม่มีใครบอกไม่มีใครสอนเรียกว่าสียมผูตรงมวนมเป็นที่แรกเขาเป็นไปในความดุ่นดาวเพราะไม่รู้ไม่เห็นไม่เคยปฏิบัติทาก็ไม่เคยรู้ก็เห็นควดุ่นดาวไปเป็นธรรมดาสุดท้ายก็ถูกต้องจนระทั่งในชำนากิเลสออกหมดในพระทยแล้วก็น,นำอุบายวิธีที่ถูกต้องนั้นมาสั่งสอนโลกโดยลำหนักลำน,นัก ผู้ที่เชื่อพระองค์ท่านก็ด้สำเร็จมรรคผลนิพพานตามสเสด็จท่านพระองค์แต่นั้นก็ประทานพระอวเอาไว้ในผู้ดำเนินปฏิบัติตามเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ไม่ปรากฏว่าทำบทใดบกพร่องสำคัญที่สุดก็คือมัชฌิมาปฏิปทานี่เป็นทางดำเนินโดยตรง ส่วนพระสูตรนั้นพระสูตรนี้ที่ท่านกล่าวไว้นั้นก็เป็นคติเพื่อเตือนใจของเราเป็นขแขนงขแขนงไปแต่ส่วนสาคัญจริงๆซึ่งเป็นองค์แห่งการปฏิบัติหรือองค์แห่งมากจริงๆเพื่อเมื่อผลพพานล้วนแล้วก็ได้แก่สมาธิสมาสังโฆจงมาสร้างสมาสมาธินี้เคลื่อนข้าไปไม่ได้อันนี้เพราะนี้เป็นทางโดยดาเนินโดยตรงใครจะปตัดรัดให้ขาดความลงไปยิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้ จะไปยุดเยอยิ่งกว่านี้ขายายออกห้ยิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้เพราะเป็นธรรมที่จาเพาะเหมาะสมกับการแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีธรรมะก็ไม่มีกิเลสตัวใดชนิดใดที่จะเหนืออํานาจไปจากมรที่พ้้้อมมแลววดยัชฌิมาคือท่ามกลางเหมาะสมมีอันนี้เป็นสาคัญแล้วคําว่าสัมมาทิฏฐิจะหมายถึงอะไรถ้าหมายถึงปัญญาความเฉลียวฉลาด ความเฉลียวฉลาดนั่นแหละเป็นเครื่องที่จะชำหน้กิเลสได้เพราะกิเลสมันก็เฉลียวฉลาดไปแบบหนึ่งของมันไปแบบผูกมัดสัตว์โลกธรรมะที่เรียกว่าปัญญานี่เป็นความเฉลียวฉลาดที่จะถอดถอนแก้สิ่งที่ผูกมัดนั้นออกจากใจิตใจของสัตว์โลก่ะสมาที่ดสัมมาสังกปปุสองอย่างนี้เป็นเรื่องของปัญญาสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอคิโรสัมมามายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ นี่ก็เป็นองค์ประกอบไปโดยลําดับลำหนักนี่เป็นธรรมจาเป็นอย่างนี้แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่อย่างสมบูรณ์ไม่มีะายบกพร่องถ้ามักคือข้อปฏิบัตินี้บกพร่องในรายใดในผู้ใดผู้นั้นก็ชื่อว่าทางดําเนินของตนบกพร่องธรามัชฌิมาปฏิปทานนี้สมบูรณ์ในผู้ใดไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่านักบวชและฆราวาสผู้นั้นชื่อว่าดาเนินทางโดยถูกต้อง จะถึงจุดที่ไมายไม่น่นนานไม่มีทางปิดทำแนะคือทำมัชฌิมานี้เท่านั้นเ่านั้นเอาแน่ไม่ได้มีเป็นทางเดินที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านก็ดําเนินอย่างนี้ทรงรู้ทรงเห็นอย่างนี้ประทานไว้แก่สรรโลกก็ประทานแบบเดียวกันผู้ปฏิบัติก็ปฏิบัติตามนี้ทำคือมัชฌิมนี้ เป็นเป็นธรรมที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีกิเลสตัวใดที่จะนอกเหนือประจักมัฌิมาปฏิบัานี้เราจึงเป็นที่นอนแน่ใจกับธรรมนี้นี้ตั้งแต่จะพยายามส่งเสริมให้มีกําลังมากขึ้นคําว่าสัมมาสติคือปัญญาพิจารณาให้รอบตัวกิเลสมันอยู่รอบใจปัญญาต้องพิจารณาให้รอบใจรอบตัวกิเลสอยู่รอบตัวปัญญาไปรอบตัวกิเลสออกไป ตีแผ่อำน,นาจไกลขนาดไหนปัญญาตามต้อนตามตีมนาะด้วยอุบายแยกขายของตนมันสลัดปัดทิ้งเกล็ประเภทนั้นๆออกได้โดยลำดับลำดับไม่หไหม่อะไรมีเหลือนี่ปัญญาเท่านั้นสติตามตามผลของงานตามงานขณะกําหนดก็สติให้มีไปตามสติกับปัญญานี้เป็นธรรมสำคัญมากในการดําเนินมากแล้วอะไร ที่เเรียกว่ากิเลสกิเลสทุกวันนี้คืออะไรเครื่องมือของกิเลสคืออะไรก็เคยอธิบายมาแล้วเราควรจะทราบเครื่องมือของกิเลสก็คือพวกสังขานพวกนี่ความคิดความปรุงเหล่านี้เนี่ยเป็นต้นอันนี้แหละเป็นเครื่องเป็นเครื่องมือของกิเลสเราอันนี้เราไปใช้ไปปรุงไปคิดไปแต่งไปสําคัญนั่นหมายถึงนั้นเป็นนั่นสิ่งนี้เป็นนี้สิ่งนั้นว่าดีสิ่งนี้ว่าชั่ว มันว่าไปงั้นกิเลสที่เราก็คล้อยตามหลงตามหลงตามหลงตามกิเลสแล้วผลที่จะปรากฏข,ขึ้นมาคืออะไรก็คือความโศกเศร้าความทุกข์ความทรมานทางจ,จิตใจเนี่ยเพราะนั้นปัญญ,ญาจึงต้องตามแก้อันไหนที่กิเลสมันไปเสศสัน์ขึ้นมาปัญญาไปทําลายความเสศสัน์นั้นให้ลงสู่หลักความจริงความจริงเพราะความจริงคือธรรมความแตลความปลอมน,นี้คือเรื่องของกิเลส แยกแยกให้มันเห็นลงตามความจริงเช่นมาสัตว์มาบุคคลอะไรเป็นสัตว์อะไรเป็นบุคคลมันติดเรื่องอะไรอะไรเป็นสัตว์พิจารณาเข้าให้รู้ท่านว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลคำว่าบุคคำว่าคนมาหญิงมาชายนี้อะไรเจตอาสวะมันว่าเป็นคนมันว่าสวยว่างามว่ากีรังท้าวรว่ามีคุณมีค่าอย่างนั้นอย่างนี้มันว่าไปอะไรๆมีค่าไปหมดเรื่องของเลตที่จะให้คน หลงคล้อยตามไม่ร่วมจมตามมันมันก็มีค่าไปทั้งนั้นแหละอะไรอะไรก็ตามว่ามีค่าไปหมดเราที่ไม่ได้ใช้หัวคิดปัญญาให้ถึงให้เห็นตามความจริงก็เชื่อมันไปก็ร่วมจมตามมันไปเรื่อยๆนีแต่ความทุกข์ความลำบากภายในจ,จิตใจนี่เพราะอํานาจของความเชื่อในกิตเล็กคอยตามกิเล็นี่ปัญญาจึงต้องตามพิจนาแยกแยะอา้าวยกตัวอย่างเช่นกับคนอะไรเป็นคน มีอะไรบ้างทึงเรียกว่าเป็นคนแยกกันออกหนังหรือเป็นคนผมหรือเป็นคนเล็บหรือเป็นคนฟันหรือเป็นคนหนังเนื้อเอ็นกระดูกส่วนในม้นนี้หรือเป็นคนลวมไม่หมดนี่หรือเป็นคนแล้วดูตามความยิงมันให้เห็นชัดด้วยปัญญาผมก็ก็เรียกว่าผมเนี้ยเป็นชื่อของผมอันหนึ่งเนี้มันคนที่ไหนขนเล็บฟันมันก็แต่ละอย่างอย่างมันเป็นอย่างนี้มารวมกันแล้วเรียกว่าคนเนี่ยจะรวมมันขนาดไหนมันก็คือสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้นอยู่นั่นเองนะแยกแตมันเห็นชัดเดยให้ปัญญา จะมทั้งถึงความแตกความสลายของมันสลายไปแล้วมันไปเป็นคนไหนอีกมันเป็นสัตว์ตัวไหนอีกเป็นคนอะไรอีกมันก็เป็นดินเป็นน้าเป็นลมเป็นไฟตามเดิมของมันตั้งแต่อยู่บนอยู่ในร่างกายของเราที่ประชุมกันอยู่นี่มันก็เป็นตามธรรมชาติของมันพี่ณาแยกแยกลงให้เห็นตามความจริงนี้ชื่อว่าธรรมเมื่อเห็นตามความจริงแล้วเราจะไปสงสัยอะไรไปติดไปคล้องกับสิ่งใดล่ะอันนั้นเป็นนั้นนี่เป็นนี้ก็ทราบว่าอันนั้นเป็นนั้นไม่ใช่เราเราไม่ใช่อันนั้นเนี่ย ปัญญามันอย่างราบชันไปแล้วติดก็แยกตัวออกมาแยกตัวออกมาด้วยอำนาจของปัญญานี่แหละท่านเรียกว่าแก้กิเลสแก้แบบนี้กิเลสคือความผูกมัดคือความยึดความถือความแบกความหามไม่รู้จักหนักจากเบาไม่รู้จักเป็นจากตายแบกไปหมดหามไปหมดยึดไปหมดดีก็ยึดชั่วก็ยึดรักก็ยึดชังก็ยึดเกลียดก็ยึดโกรธก็ยึดอะไรยึดหมดขึ้นตัวรกิเลสไม่ถอยหลังมีแต่ยึดยึดลงเท่าไรปก็จมลงไป ผู้ที่ยึดตามพาใหายย้กิเลสพาให้ย,ยึดก็จมไปจมไปจิตใจของเรามันจมจลงไปเ,เรื่อยๆเพราะกิเลสเหยียบย่ำทำลายน่าเมืม่อปัญญาได้ผุดค้นลงไปให้ถึงหน้าฐานความจริงแล้วจิตมันก็ดีขึ้นมาดีขึ้นมาจากความล่มจมที่กิเลสเหยียบย่ำทำลายดีขึ้นมาดีขึ้นมาน่าน,นี่เดียวเรียนหนักความจริงทำคือความจริงสอนตามความจริงผู้พิจารณาก็พิจารณาเห็นตามความจริง เห็นอย่างท่านอยู่ที่ยวเขาในป่าในเขามีความทุกข์ความลําบากความทรมารขนาดไหนท่านไม่สนใจท่านตปพิจารณาในสถานที่เหมาะสมเช่นนั้นเพื่อจะแก้ไขกิเลสที่มีอยู่ภายในจิตใจของท่านโดยถ่ายเดียวเท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่นอยู่ไหนก็รื่นเริงงานการอะไรถ้าเราทําลงไปหากว่ามีแต่ความบังคับบัญชาจิตเฉยโดยไม่มีรสคีอชาติโดยไม่มีความดึงดูด ไม่มีความพอใจแล้วมันทาไปนไม่ได้ไม่ว่างานโลกไม่ว่างานทางธรรมงานทางโลกก็ทำมาไม่ตลอดเหมือนกันครายโดยบังคับจิตใจอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มงานไม่ว่างานชิ้นไหนมีแต่การบังคับให้ทานะแม้จะอยู่ในบ้านในเรือนก็ต้องบังคับให้อยู่ไม่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันไปไหนมาไหนต้องถูกบังคับจําจองให้ไปไม่เป็นไปด้วยความสมัครใจมันจะเป็นไปได้อย่างไงคนเราไปก็ไปไม่ได้อยู่ก็อยู่ไม่ได้ทํางานก็ทํางานไม่ได้เอารับทานก็ไม่มีรถมีชาติอะไรเลยบังคับให้รับทาน อะไรมีจะถูกบังคับเสียหมดตรงนี้โลกจะเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครที่จะพอใจจะทํานี่จะถูกบังคับไปหมดมันเป็นไปไม่ได้สิ่งเหล่านั้นต้องล้มละลายงานการทั้งหลายต้องล้มละลายแต่นี่เพราะเหตุไรโลกจึงเป็นโลกงานจึงเป็นการเป็นงานก็เพ,เพราะมีเหตุมีผลมีเครื่องดึงดูดพาให้ทําถึงทําถึงยากลําบากก็มีเหตุมีผลที่ควรจะทําต้องบังคับจะทําเมื่อทาลงไปแล้ว ผลที่พึงได้รับก็เป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเครื่องประจักษ์กับใจก็ให้เกิดความดูดดื่มให้เกิดความพอใจคนเราจึงทําได้ด้วยการบังคับบ้างด้วยความพอใจบ้างแต่ต่อไปก็เป็นความพอใจการงานทั้งหลายไม่ว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นอะไรๆมันสําเร็จไปได้ด้วยอนานาจของความพอใจคนเราถ้าพอใจโดยทางเหตุทางผลแล้วความอุตสาห์พยายามมันเป็นมาเองนี่เราพูดถึงเรื่องทางโลกงานทางโลกเป็นอย่างนี้มันมีรถมีชาติมีเครื่องดึงดูดให้พาให้ทําให้เป็นให้ไป มันถึงเป็นไปมันถึงทำนนี้ย่นแยกมาทางเรื่องงานของศาสนางานแจกิเลสอาชวะงานบำเพ็ญกุณงามความดีมันก็มีรสมีชาติเช่นเดียวกันเห<ม>็นการทำทานทานของเราจะหมดไปเพียงไรก็าตามเราก็ทราบว่าเราให้เพื่อสิ่งนี้หมดไปและเพื่อให้คนอื่นได้รับความสุขความสบายเห็นประจักรอยู่นี่นะหลุดจากมือเราไปก็ไปอยู่ในมือคนนั้นคนนั้นได้รับความสุขความสบายเพราะการเสียสละของเรานี้เราเห็นชัดๆคือเรายื่นความสุขให้เขา เกินความหิวความโหยเขามีความลาบากลําบนไม่ได้อยู่ได้กินก็มีแต่เรื่องทุกข์ทั้งนั้นนอนไม่สะดวกสบายก็เป็นทุกข์กินไม่ได้กินอิ่มน้ำทันางก็เป็นทุกข์อะไรๆเกิดขึ้นมาเพื่อการกระทบกระเทือนร่างกายใจใจเป็นทุกข์ทั้งนั้นที่มือเราเสียจะห้ายเขาเราจะให้ข้าให้น้กาก็ตามให้ที่อยู่ที่อาศัยก็ตา,ามให้เงินให้ทองก็ตา,ามให้ขนมขนมก็ตา,ามมันเป็นการเอาความทุกข์ให้เขาหลุดจากมือเราไป ก็เป็นความสุขแก่เขาเนี่ยเราเห็นประจักษ์นี่แหละทําให้เกิดความภาคภูมิใจหมดท่าไรก็หมดไปเพราะความสุขเห็นประจักษ์อยู่ในสิ่งที่เราให้ไปแล้วไม่เสียไม่เสียผลเสียประโยชน์คนอื่นได้รับความสุขตามเจตนาของเราจริงๆเห็นได้ชัดนี่ผลแย่งการได้ทานก็มันก็เห็นจะชัดอีกอย่างนี้เพราะฉะนั้นทานจึงไม่เสื่อมไปจากโลกเมื่อโลกยังเห็นเหตุเห็นผลแต่ตามหลักธรรมอยู่แค่นี้แล้ว เรื่องการ,งรสงเคราะห์ซึ่งการณะการนี้จะเป็นไปจนกระทั่งถึงว่าไม่มีมนุษย์ไม่มีสัตว์ตัวใดข้างอยู่ในโลกนี้ทานจริงจะหมดไปนี่ถ้าเรื่องราาังรักษาศีลก็เหมือนกันศีลเป็นยังไงทําความรบเบียนให้แก่เราอย่างไรบ้างเราก็ไม่ไปเบียดเบียนใครอันใดที่ขัดข้องต่อจิตใจและสมบัติเขาเป็นอันตรายแกส่สมแก่สมบัติและจิตใจเขาเราไม่ทําแม้เขามาทําเราเราก็เสียใจต่างคนต่างรู้ความจริงของการณ์ร,ณรู้ จิตด้วยใจซึ่งกันและกันแล้วมันก็ทํากันไม่ลงต่างคนก็ต่างเย็นเราไม่ไปทาลายจิตใจของใครสมบัติของใครเราก็เย็นไม่ว่าสีประเทศใดมีความเย็นนี่นั้นก็พอใจรักษาสีถึงจะรักษายากมันก็พอใจเพราะเหตุผลบอกอยู่นี้อย่างชัดเจนแล้วเราก็ภูมิใจของเราเราไม่ก่อความเดือดร้อนน่า่จผู้ใดไม่เดียดเบียดใครไม่ฆ่าไม่ทําลายใครไม่ฉกไม่ลักไม่ปนไม่สะดมของใครสมบัติของใครไม่เอาไม่ใช่ของเราแล้วเราไม่เอานี่เราอยู่ด้วยความภูมิใจ อย่างนี้เพราะศีลของเราเนี่เราก็พอใจรับนะก <ừ> ารภาวนาอ้าวเราพูดถ,ถึงเรื่องการภาวนาการภาวนาถึงจะทุกข์จะลําบากก็เราทํางานเพื่อฆ่าตัวมันเสนียดจันไรลายอยู่ภายในจิตใจของเราเหมือนกับเสือร้ายซึ่งมีอยู่ภายในใจท่านเรียกว่ากิเลสมันหลายประเภทความโลภก,ก็เป็นเสือร้ายตัวหนึ่งความโกรธก็เป็นเสือร้ายตัวเสือร้ายตัวหนึ่งความหลงก,ก็เป็นเสือร้ายตัวหนึ่งแต่แขนงไปเป็นลูกเป็นหลานของเสือร้ายทั้งนั้น ด้วนแล้วตั้งแต่กัดแต่กินแต่ฉีกมนุษย์และสัตว์กินทั้งนั้นหรอกเสือร้ายเหล่านี้ไม่เอาอะไรเป็นอาหารนอกจากหัวใจของสัตว์โลกนี่เป็นอาหารฉีกอยู่งั้นกัดอยู่งั้นอ่าไม่ตายก็ให้เสียสุขภาพภายในจิตใจถ้ามากกว่านั้นก็เสียสุขภาพทางร่างกายอยีกด้วยคนที่เสียใจมากมันเป็นบ้าเป็นบอบไปได้ไม่เสียสุขภาพทางร่างกายได้ยังไงนี่นี่เสือร้ายมันมีอยู่ภายในใจการแก้ไขาการทาําลายเสือร้ายเหล่านี้มันเป็นความถูกต้องดีงาม แล้วที่นาเลยสิแล้วทําไมจะไม่พอใจคนเราเอาทุกก็พอใจเมื่อเราทราบแล้วว่าสิ่งนี้เป็นอสุรพิษเป็นเสือร้ายตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่แล้วเราจะไปเลี้ยง,งมันไว้ทําไมเลี้ยงมันไม่เกิดคุณเกิดประโยชน์อะไรนอกจากคอยทําลายความเบียดเบียนคอยยุ่ยแย่กวาควรจิตใจเราให้ชอบช้ำขุนยตลอดเวลานอกจากนั้นก็เป็นทุกข์เดือดร้อนนอนไม่หลับกินไม่ได้หนึ่งว้นนี่นตั้งแต่เสือร้านเข้าไปทําลายภายในจิตใจการทำภาวนาพเพื่อจะถอดถอนเพื่อจะแก้ไขหรือเพื่อจะ ทำลายเสือไล่น,นีปตาบตามเสือไล่นี่ให้มันตายลงไปนับแต่พ่อแต่แม่แต่ลูกแต่หลานมันไปเพื่อบา้านเมืองขึ้นหมายถึงจิตใจเราจะได้รับความร่มเย็นเป็นสุขทําไมเราจะไม่พอใจทํานี่แหละสากยบุตรพุทธกินนรสพุทธกินนรสคือบุริษัทของพระเจ้าที่มีความพอใจต่ออัตอตธรรมต่อการเป็นทานเป็นศีลเป็นภาวนาก็เพราะเหตุผลอย่างนี้เองท่านถึงทำเอาทุกก็ทุกตายก็ตายเมื่อเข้าในสู่สงครามแล้วไม่ตายก็ให้ชนะ อาตาก็ตายนี่นี่เราเข้าสู่สงครามคือแก้กิเลสคือสู้กับกิเลสตัวเป็นส่วนร้ายหรือเป็นอปัจจานิตันสําคัญที่มันทําคอยทาลายจิตใจเรามาตลอดนี่เราพอได้สติสตังและมีเครื่องศัตรูอาวุธได้แก่ธรรมเป็นเครื่องต่อสู้แล้วเราก็ต้องต่อสู้สู้ด้วยวิธีต่างๆสู้ด้วยเอียบทต่างๆไม่ถอยนั่งก็สู้นอนก็สู้ยืนก็สู้เดินก็สู้อาการต่างๆ <ส gas: S 2> มีแต่ท่ส wrong, สส ns, สสาสู้ท่าเดียวเดตมันจะมีมากมายจากที่ไหนมามากมายเพียงไรก็ตามการสู um ้อยู่ไม่ถอยการฆ่าอยู่ไม่ถอยไม่ส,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 ส่งเสริมกิเดสมีแต่การทำลายกิเดสโดยอันดับมันก็ต้องค่อยหมดไปหมดไปตายไปตายไปตายที่นั่นตายที่นี่เนี่ยนั่งอยู่ก็ฆ่ากิเดสนอนอยู่กับฆ่ากิเดสกิเดสตายเกินอยู่ตามที่นั่งที่นอนหมอนหมูหัวก็ตามพิจารณาทั้งนั้น กิเลสตายไปหมดอ้าเข้าทางกลมกับไปฆ่าม่งกองนาเนินนาใทางกลมเข้าเปล่าเขาฆ่ากิเลสอย่างนั้นไม่ต้องไปเผาศพมันหากุศลธรรมามายุ่งแหละฆ่ากิเลสมันฆ่ายะตายไปแต่ต้องไปหานิู่บนพระากุาลธรรมากุศาธรรมายุ่งไปยุ่งมาลำบากกับป่าเนี่ยวฆ่าตัวพิษตอภัยอยู่ภายในจิตใจของตนเอาให้มีความแข็งแข็งกิเลสมันสู้ความแข็งแข็งไม่ได้สู้สติสู้ปัญญาไม่ได้เพราะเป็นสตราวุธที่ทันสมัยที่สุด ตั้งแต่สมัยใดมาไม่ว่าไม่ว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดล้วนแนี้วตั้งแต่ใช้สติใช้ปัญญานี้ทั้งนั้นเป็นเครื่องปราบตามกิเลสอาศัยความภาคเพียรความอุตสาห์พยายามเป็นเครื่องหนุนหลังแล้วกิเลสก็ตาไปโดยเหตุด้วยอุบายอันนี้ด้วยวิธีการอันนี้เราจะวิธีการใดมาใช้สมัยใช้โดยวิธีการนี้ยากก็เป็นวิธีการที่ชนะกิเลสเป็นวิธีการที่จะเอาชนะกับกิเลสเป็นวิธีการที่จะปราบกิเลสให้อยู่ในเงื้อมือของเรายากก็เอาก็ปราบง่ายก็ปราบไม่ถอย จนกระทั่งเสือนาอู่ภะในจิตใจมันจิบหายตายไปหมดแล้วเราอยู่สบายนั่นแหละชัยชนะมีแล้วภายในจิตใจเพราะพี่เด็กตายไปหมดไม่มีอะไรมายุ่งมากวนไม่มีอะไรมากัดมาฉีดมายุ่แย่ทําลายแตส่สบายอยู่ไหนก็สบายสบายส,ายสุขขั้งมาตะสุขขั้งมาตะอย่างพระมหากระบินท่านออกอุทานแต่ก่อนท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินยุ่งยากโอ้จนไม่มีเวลาที่จะบันทมกลางคืนมาดีเพราะ,ะเสด็จออกมา หลงพ่อนวดได้บรรลุธรรมถึงขั้นระอรหันแล้วอยู่ที่ไหนกับสุขขั้งวาะตะสุขขั้งวาตะสุขนอสุขนอก็สุขล้วสิไม่มีอะไรมาบางังคับไม่มีอะไรมากดขี่ไม่มีอะไรมากัดมาฉีกมายุ่งแย่ก่อกวนภายในจิตใจโล่งเวยสิด,ด้วยอัลด้วยธรรมโล่งเพด้วยความบริสุทธิ์ว่างเปล่าไปหมดโลกธาตุนี้ไม่มีอะไรเข้ามายุ่งกวนจิตใจเลยว่างไปหมดนี่แหละว่างจากกิ่เลสดัญหาอาสาะเหลือแต่ใจ,ใจที่บริสุทธิ์ล้วนๆในกายเป็นใจที่ว่างไปหมด ว่างทุกข์ว่างความโศกเขราโศกอะไรว่างสิ่งที่เป็นเสนียดกันนะภายจิตใจไม่มีเลยนั่นว่างอย่างนี้แสนสาบายนี่คือชัยชนะนี่คือผลแห่งการลบนี่คือผลแห่งการกระทําที่จะเป็นความลําบากยากเย็นเข็นใจขนาดไหนก็ตามผลเป็นที่ยอมรับกันมากที่สุดอย่างนี้และเหตุใดพุทธบริษัทเราจะไม่พอใจ ดังที่เราทั้งหลายบำเพ็ญอยู่เวลานี้ก็เป็นของยากของลำบากแต่เราก็พอใจทาเพราะเหตุผลบอกอยู่แล้วว่าการทํานี้เป็นผลประโยชน์อย่างนี้อย่างนี้เราต้องทําเอายากก็ทาง่ายก็ทําเป็นก็สู้ตายก็สู้ถึงชื่อว่านักรบไม่ใช่นักหลบนี่นักหลบมันเป็นอีอย่างที่อะคอกจจหลบที่อะคอยจะหลบนะบแต่เราไม่ใช่นักหลบมันเป็นนักรบสู้นี่นี่แหละศาสนาธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ พระปิพาพาไปแล้วก็ตามอันใดนที่ทรงชี้ไปแล้วโดยถูกต้องสิ่งนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากความถูกต้องนั้นเลยทุกสิ่งทุกอย่างจริงตามจัดตามส่วนที่พระองค์เจ้าตรัสไปแล้วว่าสวาคาตวัวก็ต,ตรัสมกตไม่ชอบแล้วนิยานิกระทรมัมก็เป็นธรรมที่จะนาบุคคลผู้ปฏิบัติให้พ้นจากทุกเด่นดับเช่นเดียวกันกับพระพุทธเจ้า,าทรงพระชนอยู่ไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่างกันเลยนี่จึงเป็นที่ภูมิใจที่เราได้เกิดในในธรามกลางแห่งสาานธรรมที่ถูกต้องในหนังพุทธเจ้า เหมาะสมที่สุดมนุษย์เป็นที่อํานวยที่สุดเป็นภาชนะเหมาะสมที่สุดกับศาสนาธรรมท่านที่ประกาศศาสนาลงไว้ที่มนุษย์เราแล้วมนุษย์ได้แก่ใครถ้าไม่ได้แก่เราใจที่ม่าเหมาะสมกับธรรมได้แก่ใจใครถ้าไม่ได้แก่ใจเราผู้ปฏิบัติธรรมอยู่เวลานี้มีเท่านี้เป็นที่เหมาะสมที่สุดฉันขอให้สู้เอาหัวขาดเถอะคือว่าลูกถาคตแล้วพ,พระพุทธเจ้าจะพุศลาเองถ้าเราได้เป็นอย่างนั้นแล้ว เอาละจะย่อยังพอตองกันขึ้นใิบรรากาศเลยไม่ลงเอาละอะไรอยู่บนอากาศไม่อยอ